สวัสดีครับ ชาวต่างชาติก็มีวิธีอุทานเพื่อแสดงความตกใจหรือประหลาดใจด้วยการใช้วลี on earth บนโลกนี้ on earth ขอยกตัวอย่างนะครับ What are you doing here? คำถามนี้หมายถึงคุณทำอะไรอยู่ที่นี่ What are you doing here? เปรียบเทียบกับคำถามนี้ครับ What on earth are you doing here? ยังมีความหมายคงเดิม แต่แสดงว่าผู้พูดตกใจ ไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะอยู่ที่นี่ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ What have you done? คุณทำอะไรมา แต่ What on earth have you done? ยังคงความหมายเดิม แต่คุณอาจจะทำอะไรที่ผิดพลาดมาก จนผู้พูดไม่พอใจครับ เราเติมวลี on earth หลัง what นะครับ คงจำได้นะครับ What on earth หมายถึง what เพียงแต่ว่าผู้พูดไม่พอใจ ตกใจหรืออาจจะประหลาดใจ ทวนตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดตามผมก็ดีครับ What on earth are you doing here? ความหมายก็คือคุณทำอะไรอยู่ที่นี่ แต่แสดงว่าเราตกใจนิดหนึ่ง What on earth have you done? ความหมายก็คือคุณทำอะไรมา